จะเรียกว่าเป็นของเล่นใหม่ใน BMW G สามสิบ ของบก.ก็ได้ครับ ไม่เรียกว่าของเล่นดีกว่านะครับ ของบำรุงเชิงป้องกันนะครับผม อันนี้เป็น ก้านวัดระบายไอครับ ระบายไอตรงก้านวัด เพราะว่า BMW เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถใส่ฝาระบายไอได้ เนื่องจากฝามัน มันเกลียวมันไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะใส่ระบายไอตรงฝาไม่ได้ ก็เลยต้องไปใส่ที่ก้านวัด อันนี้เขาก็สร้างมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่ต้องมีขันน็อต ไม่ต้องมีขันน็อตตรงนี้ละ เห็นบอกเอาตรงนี้เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ที่แล้วมีโอลิง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ผลิตภัณฑ์ก็มาอย่างนี้ครับ พร้อมสาย อืม ผลิตภัณฑ์ Fastex นะครับ Fastex อืม หน้าตาคิดว่าหล่อพอสมควรแล้วนะครับ เดินกล้องได้แล้วครับ คันนี้เป็น BMW Series ห้า ห้าสองศูนย์ ดี G สามสิบ นะครับ วันนี้จะมาใส่ ก้านวัดระบายไอ เดี๋ยวกลับกล้องไปคุยกับช่างอังดีกว่าครับ ช่างอังสวัสดีครับ อันนี้เป็นเรียกว่า ระบายไอที่ก้านวัด
ใช่ครับ
ปกติ เอ๊ะทำไมไอ้เขาไม่ทำแบบตรงฝามา มันไม่ได้ใช่ไหมฝามัน
ฝารถยุโรปมันซับซ้อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม
ซับซ้อนมีสปริงล็อกมีอันนู้นอันนี้ครับ
อ่า
มันก็ยากที่จะทำขึ้นมาครับ
ครับโอ้นี่มีควันอุ่ยออกมาเลยนะ
ครับ ธรรมดาครับรถยุโรปมันร้อนครับ
นะ อ่า เฮ้ย ทำไมมันทำออกมาให้มันร้อนนะครับ อ๋อ นี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ของเดิมใส่ยังไง ต้องเอาไอ้ตรงนี้ผมจำได้ ของเดิมต้องเอาตรงเนี้ย
ของเดิมเนี่ย ตัวตัวข้างล่างนี่เขาจะเป็นปลอกสวมเข้าไปแล้วก็มียางรองแล้วก็มีตัวขัดล็อก
อ่าแล้ว อ่าใช่
แต่อันนี้ครับทำเป็นรุ่นใหม่ให้มันสะดวกขึ้นครับ
ที่ใส่ใน เอ็กซ์ วัน เป็นแบบขันน็อต
ใช่อันนี้คือแบบสวมล็อกสะดวกขึ้นครับ
อืม เหรอ อันนี้ผมก็ต้อง
ครับ
mark ตำแหน่งสายก็จะต้องดูว่าตำแหน่งน้ำมัน
ไม่ต้องหรอกครับแล้วก็ก็ดึงออกมาเอาสายเดิมเสียบนะครับเอาก้านเดิมเสียบมาเข้าไป
อ่า
นึกออกไหมครับอย่างเงี้ยสมมติว่า อันติดตั้งอย่างนี้ถูกไหมครับ
อ๋อ ก็สะดวกขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่ะตอนนี้ช่างอังกำลัง ใส่ อ่ะใส่ยังไงช่างอังอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นโอลิงครับแล้วก็
เมื่อกี้ช่างอังใส่เข้าไปปุ๊บอืมนี่โอลิงอยู่ตรงนี้นะอ่ะยัดเข้าไปในรู
ครับ ใช่ครับ
ปักเข้าไป
อีกอันหนึ่งครับง่ายละ
อ่าง่ายของเดิมนี่ต้องมีเกลียวปิด
ใช่อันนี้เป็นเกียร์ปิดถ้าเราจะมาเช็คระดับน้ำมันที่ก้านวัดมันก็จะ
เพราะว่า อืมอืม
ลำบากแต่อันนี้มันจะสะดวกกว่าครับ
อ่า อ่า
แล้วก็แค่ดึงออกมา
อ๋อดึงออกมาแล้วก็เสียบก้านวัดแต่แต่แต่
เสียบก้านวัดเข้าไป
BMW มันมีตัววัดน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้าสมมุติน้ำมันเครื่องมันหายไปประมาณสักหน่อยนึงไอตัวสแกนมันจะรู้ใช่ไหม
รู้ครับมันก็จะบอกเลยครับว่าให้ให้เติมเท่าไหร่ให้เติมหนึ่งลิตร
อ่า
ให้เติมสองลิตรอะไรเงี้ยครับ
ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องใช้การวัดเลย ถ้าถ้าในรถใหญ่บี
ใช่
เอ็ม นี้นะ
ใช่ครับ
เราก็ใส่ไปแค่แค่ดักไอแล้วก้านวัดทิ้งเลยไหม
ใช่
เอาเหลือ
เบิกเบิกใหม่หลายตังค์อยู่ครับ เอาใส่ไว้ดีแล้วครับ
นะ
เอาใส่ไว้ดีแล้วครับ
เออไหนๆก็ไม่มีมีก้านวัดทำไมเอออ่าโอเคเขาเขาแถมมาให้นะฮะ
ครับ
ให้ผมเห็นมี
นี่นี่ครับมันกระดิก
อะไรขยับ เออ ผีเข้าปะวะเนี่ย การปัดน้ำฝนมันไปโดนอะไรฮะ
นี่นี่ครับ
ไฟฟ้าสถิตเปล่า เออช่างอันก็เห็นใช่ไหมมันขยับ
ใช่
โอ้โหมีของเว้ยมีของเออ ไอ้คันนี้จะไปล้างรถออกเกียร์ออโต้ เออที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้าเนี่ยผมจะไปล้างรถเกียร์ล้างรถแบบว่าพวกไรทูไม่ได้นะเพราะมันสตาร์ทรถ เราปิดได้ไหมที่ปัดน้ำฝนนะ ผมก็ยังไม่เคยใช้อ่ะไม่ได้ช่างมัน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เออเพราะ
ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าถ้ามีน้ำปุ๊บที่ปัดน้ำฝนมันก็ทำงานอัตโนมัติฟังก์ชันนี้ยังไม่ได้ศึกษาเลย
ใช่ครับ
ซื้อมาซื้อมาซื้อตั้งแต่ซื้อคันนี้มา ขับบำรุงมากกว่าขับอีก นะพี่โบผมซื้อคันนี้มาบำรุงมากกว่าขับอีก <laughs> ฮะ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะบำรุงมากกว่าขับเนี่ยนะฮะ เอามาจอด อ่าตอนนี้ตอนนี้ช่างอาร์มไปทำอะไรอ่ะ
ก็
อ๋อใส่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะเอาสายระบายไอใช่ไหม
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ
เออต้องระบายไอ
แล้วแค่ต่อวัดก็ระบาย
ที่บ้านผมไม่เห็นต้องใช้ทิชชู่เลย ทุกคันน่ะไม่ต้องใช้เลยอ่ะ ถ้าทิชชู่นี่แสดงมันเยอะเกินแล้วใช่ไหม จนมีน้ำ
จนไอมัน ไอมัน แน่นหนาอย่างนี้ดีกว่า
เออเพราะจริงๆถ้าเราดูแลมันก็เราก็เปิดออกมาแล้วก็ถ้ามันมีไอจนเป็นน้ำเนี่ยก็เอาไปทิ้งแค่นั้นอ่ะ
ครับ ใช่
ใช่ไหมเออเออโอเคของดีของผมแต่ละคันเพราะรีโวก็ใส่
ใช่ครับ
รีโวใส่ที่ฝา เอ็กซ์ วัน ใส่ที่ที่ก้าน City ใส่ที่ฝาแล้วอะไรอีก Sport Rider ใส่ที่ฝา Civic Civic ใส่ที่ฝาเดี๋ยวให้ไปดูเดี๋ยวให้ดูฝานะครับ
คือถ้าเราพูดตั้งแต่รถใหม่อ่ะ คุณภาพน้ำมันมันสำคัญครับ
อืม
ถ้ามันเหลวจนมันไม่ไหวมันก็จะกลายเป็นไอได้ง่ายขึ้น
ครับ
ครับ
อืม นี่ขนาด บี เอ็ม นี้ให้ใส่เบอร์สี่สิบนะ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะตอนนี้ช่างกำลังหาที่วัดเพื่อจะเอาไอออกใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่เอาไอออกมันก็คัดคัดผ่านรูตรงนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วมันก็ฟุ้งอยู่ในห้องเครื่อง
ใช่
คราวนี้บางท่านถามว่าแล้วผมจะใส่ฝาระบายไอ ตรงก้านวัดทำไมนะครับก็เพื่อที่จะระบายลดแรงดันในห้องเครื่อง ถ้ามันมีแรงดันในห้องเครื่องที่เยอะเกิน มันก็จะไปหาทางมุดออกเช่นพวก ตามข้อต่อ ประเก็น ซีลอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ ผมเห็นว่าหลักการมันโอเคนะครับใช้ได้ก็จัดครับ รถทุกคันที่บ้านก็ใส่หมด อันนี้ก็ ขนาด Sport Rider ยังใส่แล้วก็ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ก็ใส่ Civic สองศูนย์ศูนย์สี่ ก็ใส่ ระหว่างที่ช่างอังช่างอังนะครับกำลังทำเนี่ยครับ ตรงก้านวัดเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไปเสียบตรงรู น้ำมันเครื่องนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องมันก็จะมาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะเขาต้อง กัดมันออกอุ้ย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  กระจกแตก อ่านี่นะครับไอมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับ พอโผล่ตรงนี้เสร็จมันก็จะระบายมาตรงนี้ครับมันก็ลดแรงดันด้วยนะฮะนี่รูรูระบายไอมาตรงนี้ ไอก็ดอกนี้ตอนนี้ช่างอังกำลังใส่สาย อืมประมาณนี้ ใครขับรถยุโรปนะครับ ก็ลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะอ่า ของพวกนี้ดูแรงแต่ที่มันยังไม่มีอาการอะไร ถ้ามันมีพวก น้ำมันและปะเก็นเมื่อไหร่นะโอ้โหงานลื้อนี่ยาวบานตะไทยเลยนะครับพลาสติกทั้งนั้น นะครับ พวกนี้เราก็ลดแรงดันตัวนี้คือแรงดันในตรงใต้ท้องอ่างใช่ไหม
ครับ
ข้างอ่าง
ใช่ มันก็รวมหมดอะครับ
อืม
ตั้งแต่ใต้ท้องอ่างเพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านฝาหน้าเครื่องได้ก็คือทั้งตัวเครื่องยนต์เลยครับ
อ๋อ ครับอืม บางคนก็ใส่อันนี้ด้วยถ้ารีโวบางคนใส่ตรงนี้ด้วยใส่ตรงนี้ด้วยอืมอันสว่านเจาะเลยไหม
ใช่ครับ มันจะวุ่นวายเลยครับ
<laughs> มันจะลุกทุ่งมากเกินไปฮะ
ใช่
<laughs>
แต่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ก็ให้ช่างอังประเดิมนะตรงนี้ตรงนี้มีของมีของให้รถมีของมันต้องโชว์
อันนี้มันมีร่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขารู้ว่านี่ใส่ Fastex นี่ใส่ บี เอ็ม ซี เห็นไหมเนี่ยมีของ รถมีของต้องโชว์โชว์ของว่าแต่งอะไรไปบ้าง เห็นวัยรุ่นเขาทำกันแต่ผมไม่ชอบแปะข้างนอกนะ แปะข้างในเครื่องเวลาเปิดฝากระโปรงมาแล้วภูมิใจอยู่คนเดียว คนอื่นไม่ภูมิใจช่างเราภูมิใจของเรา แปะเข้าไปนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนก็เพิ่งได้ขับเนี่ยวันนี้วันเดียว <laughs> อ๋อวันนั้นไปแช่น้ำพุร้อนทีแล้ว แล้วก็ ถ้าไม่ได้ขับเลยเนี่ยคันนี้ไม่รู้ซื้อมาทำไมนะ ซื้อมาโชว์ป้าข้างบ้านประมาณนี้ ก็อยากได้นะครับประมาณนี้ คือคอนเซปต์ซื้อมาแต่คันนี้ถ้าใครจำได้นะครับก็คือพูดง่ายๆอยากมีรถยุโรปของเขาบ้างก็เลยซื้อมานะซื้อมาเล่น ซื้อมาลองซื้อมาขับ ชอบ นะชอบภายในมันหรูหราหมาเห่าหมาหอนดูแบบ luxury นะดูประเภทแบบอืมเนี่ยนะ แม็กสิบเก้านะคันนี้แม็กสิบเก้าเบรกเอ็มเปอร์แท้แม็กก็ นำเข้าจากนอก บรรยายสรรพคุณนะ ท่อคู่นะท่อคู่ ห้าสองศูนย์ ดี G30 ดีเซล พวงมาลัย M Sport เพดานข้างบนสีดำ แต่งที่ bmw พวงมาลัยก็ bmw นี่ เบรกเอ็มเปอร์ต้องใส่กับสิบเก้าอย่างเดียวนะครับยางสองสี่ห้าสี่สิบ อาร์ สิบเก้า ไม่ท่องคาถาด้วยนะใช่ไหม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พูดให้มันตลกขำๆอย่างนั้นนะครับอันนี้ไปเคลม อีจาคูเลอร์มาแล้วนะครับ อันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ด้วยนะครับอันนี้ คันนี้พิเศษจากคนอื่นคือจมูกเอาออกมาเรียบร้อยแล้วครับไม่มีนะครับเปิดปิดลิ้นเปิดปิดเปิดปิดนะครับบ้านเราไม่ต้องเปิดเปิดปิดปิดเปิดอย่างเดียวนะ มันร้อน ตอนแรกว่าจะไปจอง ทะเบียนรถเอาแบบหมายเลขหนึ่งเลยนะโอ้โหแต่ราคามันแรง
โหดูเดือดครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออราคามันแรง ผมให้งบห้าพันแค่นั้นนะ <laughs> มันล่อเข้าไปจะล้านอยู่นะ <laughs> หมายเลขหนึ่งนะครับหรือล้านกว่าเราก็ไม่รู้เอาประมาณนี้นะเลยย้ายทะเบียนสปอร์ตไรเดอร์มาใส่ สองสี่หนึ่ง ช่างอังจะเอาสายระบายไอหาที่เหน็บ นะครับเพื่อระบายไอออก ก็ถือโอกาสตรวจช่วงล่างไปด้วยในตัวนะครับว่ามี อะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ผมก็ตรวจเรื่อยๆนะครับอันนี้ ระหว่างที่ช่างอังกำลังหาจุดสายระบายไอลงมาข้างล่างนะครับมาก็มาดู ช่วงล่างคันนี้สักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนี้ต้องเปลี่ยนนะครับที่ศูนย์เขาไม่เปลี่ยนให้นะครับ คุณจะต้องจัดการด้วยนะครับตามระยะนะครับที่ศูนย์เขาจะบอก lifetime ก็เอาเป็นว่าเปลี่ยนดีกว่าครับอย่า lifetime กับเขาเลยนะครับน้ำมันเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่า lifetime กับเขาเลย อันนี้มีแผงปิด อันนี้เป็นคราบเก่าเก็บงานละ ไอ้ตรง รูอะไรนะช่างไอ้ตรงเนี้ย อ่างน้ำมัน
เอ่อนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
อ่าน้ำมันเครื่องนะมัน ซึมมา อันนี้ก็ต้องมีการถอด ถอดพวกนี้ก็ช้ำหมดอะนะครับยิ่งถอดเข้าถอดออก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหม
ครับ
จุดยึดข้างบนเนี่ยมันเป็นพลาสติก
ติดกับน็อตเกลียวปล่อย
เอ่อน็อตเกลียวปล่อย อ่ะ
ก็จะ
เออต่อไปกาลเวลาก็จะ ลำบาก อ่านี่สายระบายไอช่างอางกำลังจะหาเหน็บลงมา ว่าจะมาเหน็บปล่อยตรงไหน อันนี้แหลกนะครับอย่าให้น้ำท่วมตรงนี้นะครับ เห็นบอกเซนซิทีฟ
มาก
มาก พวกรถฟอร์ดก็แหลกไฟฟ้าก็อยู่ต่ำเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่าพวก พวกฟอร์ดตระกูลฟอร์ดทั้งหลายอ่ะนะครับไม่ได้บอกลุยน้ำลุยน้ำอ่ะลุยได้ก็จริงอ่ะแต่ถ้าวันไหนมันซีลมันไม่อยู่แล้วมัน ก็งานงอกอีก
ใช่
หาไม่พอต้องหาตำแหน่งใหม่
ครับ
นี่ได้โอกาสเปิดแผ่นดูเลยครับ แผ่นนี้ก็จะกันได้ผิวๆนะครับเช่นเศษกิ่งไม้ อะไรอ่อนๆนะครับแต่ถ้าหินลูกเบ้อเร่อก็ไม่ไม่ไม่รอดนะ อ่าร่วงเหมือนกัน อืมคราวนี้จัดการในเรื่องของ ออยเกียร์แยกเรียบร้อยนะครับเห็นสายดำๆคู่นะครับนั้นออยเกียร์นะครับ ไม่ผ่านน้ำแล้ว แยกออกมา ช่วงล่าง
นี่ ที่นี่มัน
ฮะ
ที่ตัดออกไปครับออเกียร์
อ่าอ่า อ่าออยเกียร์ยังอยู่แต่ว่าไม่ไม่ใส่เข้าไปละ
ครับแล้วก็มาต่อครับ
ต่อสายนี้แทน
ใช้อะแดปเตอร์
อ่า
อะแดปเตอร์จากฝั่งนี้ครับประกอบประกอบต้องจากฝั่งนี้ครับอะแดปเตอร์อย่างนี้
ครับ
เนี่ยคือสายคู่นี้ครับ
อ่าอ่าอ่าเห็นละ
อะแดปเตอร์
ระหว่างที่ช่างอังกำลังเดินสายเอาสายระบายไอ ลงกับพื้นเนี่ยนะครับ บก.ก็คุยนิดหนึ่งเวลาซื้อรถมานะครับถ้าคุณอยากจะเก็บยาวคุณต้องบำรุงแต่ป้ายแดง แต่ถ้าคุณซื้อมือสองมา ครบขึ้นปีที่หกคุณก็ต้องบำรุงแต่มือสอง อย่างคันนี้นี่ผมจัดการอะไรครับน้ำมัน เกียร์ถ่ายเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนกรองเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง น้ำมันเครื่องนะครับ พูดง่ายเราต้องอยู่กับมันนาน รถยุโรปถ้าซื้อมาแล้วราคาเวลาขายต่อมันไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าผม มันเป็นรุ่นที่เป็นดีเซล เก็บยาวได้นะครับถ้าเป็นไฮบริดนี้ก็อาจจะเจ็บตัวหน่อย ดีเซลนี้เก็บยาวได้เก็บยาวได้หมายความว่าสิบปียี่สิบปี เก็บได้ผมว่าจะเก็บอยู่ประมาณนั้นยี่สิบปี จนอายุผม แปดสิบอะประมาณนี้พูดเวอร์ไปถ้าแปดสิบไอ้คันนี้น่าจะสามสิบปี ไอ้ยี่สิบกว่าปี ก็ต้องดูแลมันนะครับ หนึ่งอย่าให้หนูกัดสายไฟดูแลมันด้วยนะครับ คันนี้เป็นท่อคู่นะครับท่อออกคู่นะครับท่อคู่นี้สั่งของแท้ ศูนย์ bmw มานะครับคือไม่งั้นเนี่ยมันจะหมดประกัน ถ้าไม่ได้สั่งแท้ศูนย์มาเนี่ยมันจะหมดประกันนะครับอันนี้การเป็นห้องนะครับไม่ได้ใช้ระบบใหญ่ แต่ถ้าต้องการแต่งให้มันแรงกว่านี้ด้วยระบบท่อก็คงต้องจัดการในเรื่องของแยกเป็นระบบใหญ่ออกมา พอได้นี่ครับระบายไอออกมา หนึ่งเส้นอ่ะตัดออกมาตรงนี้นะครับ สายก็มาตรงนี้ล็อกข้างในล็อก cable tie แล้วนะครับไม่หดเข้าแล้วนี้ไอไอระบายก็จะมาอยู่ตรงนี้ คิดว่าก็เยอะอยู่ครับเพราะว่า ความร้อนแรง ของเครื่องยูโรยุโรปเดี๋ยวถ้าถ้าไอระบายเยอะตรงนี้ตอนนี้จับยังไม่มีเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าขึ้นห้อยมาเนี่ยน้ำมันมีแน่นอน
ถ้ามีเยอะก็อาจจะต้องใส่ทิชชู่
ครับ
ครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก้านวัดระบายไอ Fastex ผลงาน ดับเบิลยู พี ออยพัทจังหวัดเชียงใหม่ครับถ้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับติดตั้งได้ที่นี่เลยครับผม บางคนซื้อรถยนต์มาเพื่อความคุ้มค่าในการใช้งานซื้อแล้วต้องใช้ซื้อแล้วใช้ทุกวันซื้อแล้วมองที่ประโยชน์ในการใช้งาน อันนั้นก็ถูกต้องนะครับ บางคนก็ซื้อรถยนต์มาอาจจะขับน้อยนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มค่าผมว่าจะไปตอบแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับแล้วจะไปว่าเขาว่าเขาซื้อมาแล้วก็ ราคาตกเปล่าๆหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมว่าการซื้อรถยนต์เนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจนะครับมีความสุขหรือเปล่านะครับถ้ามีความสุขจัดไปครับ รถยนต์เนี่ยมันสามารถเติมความ มีความสุขให้กับผู้ชายได้นะครับ ก็ผู้ชายอาจจะมีความสุขมากกว่าผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะมีความสุขนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะซื้อรถยนต์ตามความจำเป็นในการใช้งานแต่ผู้ชายอาจจะมี รถยนต์ที่เกินความจำเป็นแต่มีความสุขนะครับมีความสุขนะครับเช่น บางคนก็อาจจะไปซื้อรถสะสมเป็นรถรุ่นนี้รุ่นนี้บางคนก็ไปเล่นรถ retro car นะบางคนก็ไปซื้อเบนซ์รุ่นนี้ตามจินตนาการอย่างของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เจ้า บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี g30 เนี่ยนะครับ มาเติมเต็มในเรื่องของ ความสุขนะครับความสุข ถามว่าได้ใช้ประโยชน์กับมันมากมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ รถขับก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับใช้งานก็คันนู้นคันนี้คันนู้นเดือนหนึ่งบางทีขับอยู่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ถ้าไปต่างประเทศผมก็ใช้รีโวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อยู่บ้านอันนี้ก็ภรรยาใช้ เอ็กซ์ วัน แต่ผมส่วนใหญ่ก็ถ้าภรรยาไม่ขับผมก็ขับนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่า มันเติมมันเติมเต็มความสุขนะครับให้กับเราได้ขับแล้วภูมิใจขับแล้วรู้สึกว่าเออ ชอบนะครับดู นั่งกินกาแฟมองดูรถ โอ้โหมันสวยทุกมุมตั้งแต่ไฟหน้า ด้านหน้าด้านข้างล้อแม็กนะครับโอ้โหมันมีความสุขบั้นท้ายนะมันมีความสุข นะแต่บางคนเขาก็ไม่มีมุมนี้เขาก็บอกว่ามันมันเกินความจำเป็นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่า ไม่มีใครผิดไม่เคยไม่มีใครถูกตราบใดที่ซื้อมาแล้วเงินทองไม่เดือดร้อนนะครับคุณจะไปซื้อปอร์เช่ คาเยนไปซื้อลัมโบกินี่หรือจะไปซื้อเบนซ์รุ่นนี้นะครับก็ได้ได้ ทั้งหมดนะครับ หรือคุณจะไปซื้อรถไฟฟ้าที่บ้าน บางคนมีรถไฟฟ้าห้าคันก็เขาอยากลองนะครับเขาอยากลองยี่ห้อนี้เขาอยากลองยี่ห้อนั้น ก็ซื้อได้นะครับ พอมีความสุขมันก็เหมือนกับเราหาเงินมาเพื่ออะไรนะครับเราก็หาเงินมาเพื่อจะมา มา หาเงินมาเพื่อมาเติมเต็มความสุขเมื่อมีความสุขนะครับมันทุกอย่างมันก็แฮปปี้หมดนะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทองนะครับก็จัดเลยนะครับก็จัดเลยประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยชอบนะคนที่มาคอมเมนต์ว่ามันเกินความจำเป็น ก็แล้วแต่ถ้าเขาซื้อมาบางคนรถที่บ้านมีเป็นสิบคันยี่สิบคันเขาชอบเขาสะสมก็แล้วแล้วแต่เขาเออแล้วแต่เขา บางคนบอกบ้านมีรถคันเดียวพอก็แล้วแต่เขานะครับแต่คุณก็ไม่ต้องไปบอกว่าไอ้คนที่มันมีรถสิบกว่าคันยี่สิบคันมันเวอร์วัง มันพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับพูดอย่างนั้นไม่ได้ความสุขของใครก็ถ้าไม่ได้ทำให้เดือดร้อนนะปล่อยเขาไปเราก็ต้องมีหน้าที่ ชื่นชมนะครับกับความสุขของเขานะครับประมาณนี้อย่างผมคันนี้ซื้อมาก็ความสุขในการบำรุงรถยนต์ขับก็น้อยแต่บำรุงเยอะเดี๋ยวใส่ผลิตภัณฑ์ Liqui Moly ใส่ล้าง catalytic ใส่ล้างหัวฉีดนะฮะวันนี้ก็มาใส่ฝาไอ ระบายไอนะครับเป็นก้านวัดระบายไอ Fastex บางคนก็บอกโอ้ยผลิตภัณฑ์หน่อมแนมนะครับอย่างงุ้นไอ้พวกนี้มันจะไปวิจารณ์ทำทำทำกลวกอะไรนะ ไม่ชอบก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องเม้นนะดูคนเขา ชอบเขาก็ใส่นะผมก็ดูว่ามีหลักการเพราะมันมีแรงดันนะครับมีแรงดันนะครับใส่เข้ามาก็เอาแรงดันออกจากระบบห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกประเภทเก่งกว่าวิศวกรอีกเหรอไอ้พวกนี้นะ ไม่งั้นของแต่งในโลกนี้มันไม่มีหรอกนะครับ วิศวกรมันถูกนายทุนคุมอีกทีนะอย่าลืมนะไม่ใช่ว่าวิศวกรจะ ทำได้แล้วทุกอย่างจะโอเคหมดทุกอย่างนะครับ วิศวกรก็ต้องถูก <laughs> นายทุนคุมอีกที การต่อเติมการแต่งรถนิดๆหน่อยๆมันก็มีความสุขเหมือน โอ บี ดี ทู เนี่ย จะมีทำ ทำไมนะครับบางคนบอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกมันไม่จำเป็นอ้าว ก็เขาอยากจะใส่ก็เรื่องของเขานะครับออยเกียร์ผมก็ได้ใส่ผมก็ได้รู้อุณหภูมิว่าน้ำมันเกียร์เท่าไหร่ น้ำหม้อน้ำเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันก็มีความสุขดูแลรถยนต์ไป บางคนก็บอกรถห้าปีขายก็ผมไม่ขายนะผมไม่ขายยี่สิบปียังอยู่ประมาณนี้ซีวิกที่บ้านยังไม่ขายเลย เก็บไว้เนี่ยเวลาขับแล้วก็ภูมิใจ นะครับบางคนก็บอกรถยนต์ก็แค่ขับจากตรงนี้ไปถึงที่หมายแค่นั้น มันไม่ใช่ผมว่าส่วนตัวผมไม่ใช่รถยนต์พอได้ขับเสร็จแม่งเอ้ยมันมีความภูมิใจมันมีความ ลึกๆในใจของเราอ่ะแม่มันเท่มันสวยมันมันหลายๆอย่างนะครับขับแล้วรู้สึกว่าเออ นี่ก็คือสิ่งที่เงินที่เราหามาได้นะในชีวิตพอเราหาเงินมาได้ในชีวิตไอ้ตรงนี้แหละก็คือของเล่นของเรามันทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่โอ้โหแม่งมีเงินเยอะแยะเลยนะมีเงินเยอะแยะเลยขับแต่รถกระป๋องเก่าๆนะครับรถโทรมๆเพราะอะไรเสียดายตังค์เสียดายตังค์อย่างนี้มีพันล้านไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้ามีพันล้านนะคุณก็ซื้อมาเลยอยากนึกตรงนี้ผู้ชายมันมีนิดนึง นะครับ เพราะว่าอะไรครับมันมีความสุขไปดูงานมอเตอร์โชว์มาไอ้คันนี้อยากได้ไม่อยากได้ก็ซื้อสิเออคันนี้อยากได้ไหมอยากได้ก็ซื้อสิถ้าเงินไม่ใช่ปัญหานี่คุณก็จัดเลย นะครับ ประมาณนั้น อืม เอารถออกจากบ้าน ฝนตกไม่ค่อยชอบเลยนะครับ นี่ฝนปล่อยๆก็ฝนปล่อยๆ บางคนเขาซื้อรถมา เขาเอาเข้าห้องกระจกเข้าไปทำคลีนนานๆขับทีมันมีความภูมิใจนะครับมีความภูมิใจ ห่วงรถไหมทุกคนก็ห่วงรถกันหมดแหละนะครับห่วงรถกันหมดแหละ ขับรถดีๆนะครับมีความสุขคุณจะมีความสุขกับรถอะไรก็ได้ก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ถ้าผมอยากจะมีความสุขเออเนาะอยากจะได้เทสลาอีกสักคันหนึ่งนะครับอยากจะได้ บี วาย ดี ไฟฟ้ารุ่นท็อปอีกสักตัวหนึ่ง อยากได้รถตู้ อยากได้เล็กซัส อยากได้เบนซ์อยากได้ออดี้ ก็ความอยากมันก็ไม่ผิด อ่ะโอเคขับไปบ่นไปนะครับอันนี้ก็ ปิดคลิป มาติด ก้านวัดระบายไอ Fastex ครับ อันนี้มาดูของที่บ้านนะครับ อันนี้แบบ รีโวครับ ในรีโวเป็นฝาระบายไอนะครับ อันนี้เป็นของ เอ็กซ์ วัน นะครับ รุ่นเดิมที่ใส่ที่ก้านวัดเนี่ย เห็นไหมต้องใช้หางปลาบิด ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของ Sport Rider นะครับ ก็ใส่เป็นฝาระบายไอเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด